ด้วยการดีไซน์และ lore สุดเท่มันทำให้ตัวตนของสุดยอดฆาตกร กลายมาเป็นอีกตัวละครที่มี mass product เยอะชิบหาย ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่สร้างออกมาดีเยี่ยม ทั้งความเท่และเรื่องราว ในขณะเดียวกันมันก็มีเวอร์ชั่นที่สร้างขึ้นมา ด้วยความรู้สึกที่ว่าเลอะเทอะชิบหาย เด็กๆที่ขอกันมาเนี่ย พวกเองชอบอะไรแบบนี้กันอย่างนั้นเหรอรู้สึก bad design แบบสุดๆ เอาเป็นว่าด้วยการมีอยู่ของ route genocide ที่วันนั้นมีมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบปกติ จนไปถึงเวอร์ชัน AU คู่ขนานทั้ง Dust Trust Dust Belief รวมไปถึงเหล่าเวอร์ชันแปลกๆ ที่เหล่านั้นจะมาพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือ PS Dusttale สำหรับการมีอยู่ของตัวตนของ Dust Sans นอกจากที่ตัวของนายแม่เขานั้นจะคอยเรียกใช้งาน Dust Sans ให้ไปทำงานต่างๆของพี่แกแล้ว มันนั้นยังมีตัวละครใหม่ตัวหนึ่ง ที่เกิดคำถามในใจว่าทำไมตัวตนของ Dust Sans ถึงมีมากมายเช่นนี้ อย่างเช่น comic สั้นของตัวละครอัลฟี่ที่มีชื่อว่าด็อกเตอร์เมกาโลซึ่งเป็นตัวละครใหม่แกะกล่องจาก community ต่างชาติกันเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องในวันนี้จะเกี่ยวข้องกับดัตแซนแต่ก็ขออธิบายนิดหน่อยว่าสำหรับด็อกเตอร์เมกาโลเธอคนนี้คืออัลฟี่ที่เกิดจากการรวมพลังกับ Amalgamate Monster ผสมผสานกับเทคโนโลยีของเมตาทอนจนกลายเป็นอัลฟี่ที่มีชื่อใหม่ว่าด็อกเตอร์เมกาโลแถมอัลฟี่เวอร์ชันนี้ เธอนั้นมาพร้อมกับนิสัยที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นการจับ monster มาทดลอง หรือแม้แต่เล่นเกมโชว์ต่างๆ ในขณะเดียวกันมุมมองของ Multiverse เธอคนนี้ยังมีโอกาสคอยจับตาดูเหล่าดัตแซนที่มันนั้นมีตัวตนอยู่หลายเวอร์ชันจนอัลฟี่ต้องพูดขึ้นมาว่าทำไมพวกแกถึงมีเยอะกันขนาดนี้ เอาล่ะ ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงหนึ่งในตัวละครที่ด็อกเตอร์เมกาโลอัลฟี่คอยจับตาดูมาโดยตลอด เขาคนนั้นก็คือ SP Dust Sans ยังไงก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยสำหรับเรื่องราวหรือการมีอยู่ของตัวละคร SP Dust Sans ตามแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่ได้ลองไปค้นหากันมารู้สึกว่าจะมีคนนำแซนตัวนี้ไปสร้างผลงานของตัวเองในหลากหลายเวอร์ชันไม่ว่าจะเป็นเกม fan-made ที่สามารถโหลดมาเล่นได้ภายในเว็บเกมจอยหรือแม้แต่เวอร์ชันเพลง fan-made ที่ได้แต่งเพลงขึ้นมาให้กับฉากต่างๆ ที่อาจจะอยู่ในเนื้อเรื่องของ SP Dust Sans และสุดท้ายคนที่เขียน lore และดีไซน์ตัวละคร SP Dust Sans แอบรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มีผู้เกี่ยวข้องในการสร้างตัวละครตัวนี้อยู่เยอะพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของ art design ที่มีชื่อว่า Mr. Sprint ที่ได้สร้าง art design แซนตัวนี้ขึ้นมา คนที่ 2 เขานั้นเป็นเจ้าของช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Spirit Away ที่ได้ออกแบบดีไซน์แซนหน้าตาสยองขวัญที่มีชื่อว่า Skull EXE คาดการณ์ว่าในเวอร์ชันแรกของ SP Dust Sans เขานั้นน่าจะมีดาบแรกเป็นแซนตัวนี้ ก่อนที่ในเวลาต่อมาจะมีคนทำการปรับแต่ง รวมไปถึงเขียน lore ให้กับแซนตัวนี้เช่นกัน โดยเรื่องราวทั้งหมดของแซนคนนี้นั้นมีอยู่ว่าณ Multiverse ที่อาจจะเหมือนกับจักรวาล Undertale ทั่วไป แต่มันก็ไม่อาจหลีกหนีเส้นทางของ genocide ชีวิตของผู้ที่ติดอยู่ภายในวังวนนี้เหล่านั้นต่างก็รู้กันดี ถึงแม้ว่าแซนในเวอร์ชันคลาสสิกอาจจะจำเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้ก็ตาม แต่ถ้าเกิดคุณต้องมาติดอยู่ภายในวังวนที่ต้องเห็นคนที่รักตายไปหลายต่อหลายครั้ง ยกตัวอย่างในเพลงคาเกโรเดสก็ได้มั้ง แต่สำหรับแซนคนนี้ เขานั้นทนกับมันมากเกินไป แทนที่เขาจะกลายเป็นเหมือนกับดัตแซนปกติ แต่ด้วยจิตใจที่เหนื่อยล้ารวมถึงความสิ้นหวังที่ไม่สามารถหยุดยั้งเด็กมนุษย์ได้เลยแม้แต่นิด สภาพจิตใจและความคิดของพี่แก ก็เริ่มกลายเป็นบ้าทีละนิดทีละนิด มาใน route หนึ่งแซนนั้นเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง ในฉากที่ผู้เล่นเผชิญหน้ากับเหล่ามอนสเตอร์ภายใน The Ruin ทางด้านของแซนเขานั้นก็จะเริ่มเข้าไปแทรกแซงการต่อสู้ต่างๆ เพื่อที่จะจัดการกับผู้เล่นให้เร็วที่สุด แต่ทว่าจุดประสงค์ที่แท้จริง เขานั้นทำไปเพื่อที่จะสังหารเหล่ามอนสเตอร์ที่ร่วมทีมด้วยต่างหาก ภายใต้จิตใจที่บิดเบี้ยว รวมไปถึงเลเวลที่ดูดซับมาจากเหล่ามอนสเตอร์ที่ฆ่าไป มานั้นคือจุดเริ่มต้นที่ได้เปลี่ยนลักษณะภายนอกของแซน ให้เริ่มบิดเบี้ยว และมีความสยองขวัญมากขึ้นกว่าเดิม จากนั้นแซนก็เริ่มทำเช่นนี้ไปหลายต่อหลายครั้งรวมมือกับมอนสเตอร์ต่างๆ และเมื่อไหร่ที่เพื่อนร่วมทีมนั้นจะตาย เขานั้นก็พร้อมที่จะฆ่าพวกเขาทิ้งไปในทันที ไม่เว้นแม้กระทั่งคุณแม่ทอเดียวเช่นกัน แซนนั้นได้ทำเช่นนี้ จนถึงขั้นที่ว่าเอาชุดของคุณแม่ทอเดียวที่ฆ่าไป มาใส่และ roleplay เป็นคุณแม่ทอเดียวเสียเอง ด้วยสภาพจิตใจที่ไม่อาจอธิบายได้ เขานั้นจะคอยพูดถึงเรื่องตลกไร้สาระต่างๆ จนไปถึงทำตัวสับสน บิดเบี้ยวและคาดเดาไม่ได้ เขานั้นจะสังหารทุกคนอย่างไร้ปราณี ถึงแม้ว่าภายในจิตใจอันบิดเบี้ยว เขานั้นจะไม่อยากฆ่าเหล่ามอนสเตอร์เลยแม้แต่นิด แต่ทว่าในขณะเดียวกัน ความคิดมันก็ตีไปหมด จนคิดว่าการฆ่าเหล่ามอนสเตอร์ ก็จะเปรียบเสมือนกับการปลดปล่อยทุกคนให้เป็นอิสระ แต่ก็ยิ่งฆ่ามากเท่าไหร่ เขานั้นก็จะรู้สึกเหงาและเดียวดายมากขึ้นกว่าเดิม แต่ทว่าในกรณีที่เขาได้เผชิญหน้ากับพาเพลัสแซนนั้นกลับไม่มีกระจิตกระใจที่อยากจะฆ่าน้องชายของตัวเอง แต่ด้วยความโรคจิตหรือความคิดบางอย่าง ที่เจ้าตัวไม่อยากให้น้องชายของตัวเอง ไปเผชิญหน้ากับเด็กมนุษย์ เจ้าดัสแซนคนนี้จึงทำการตัดแขนตัดขาของพาเบลัสรวมไปถึงฉีกกามร่างของเขาออกมาทำให้ตัวของพาเบลัสอยู่ในสภาพที่น่าเวทนา ไม่สามารถพูดได้หรือแม้แต่จะเดินไปไหนเช่นกัน จริงๆ แล้วมันก็มีคำอธิบายอยู่ว่าสาเหตุที่แซนทำเช่นนี้ อาจจะไม่ได้เกิดจากความห่วงใยแต่เกิดจากความกลัวและความรู้สึกรำคาญที่พาเบลัสต้องกลายเป็นเหยื่อของผู้เล่นนั่นเอง มันก็เลยทำให้พี่แกเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมา และหักแขนหักขาของพาเบลัสทิ้งไป ก่อนที่สุดท้ายจะจับพาเบลัสไปขังอยู่ภายในห้องนั่นเอง สุดท้ายแล้วการเดินทางของผู้เล่นที่ทุกการเผชิญหน้ากับเหล่ามอนสเตอร์ข้างทางมานั้นจะมีแซนเข้ามาแทรกแซงอยู่เสมอ จนมาถึงช่วงที่ว่าผู้เล่นนั้นต้องเผชิญหน้ากับ SP Dust Sans โดยในก่อนหน้านี้ SP Dust Sans เขานั้นจะอยู่ในชุดของแซนปกติ แต่ทว่าเมื่อมาถึงห้อง Judgment Hall สภาพพี่แก่มันนั้นก็จะเริ่มเปลี่ยนไป เริ่มจากใบหน้าที่เริ่มบิดเบี้ยวมากขึ้น ดวงตาและรอยยิ้มอันน่าสะพรึงกลัว และสุดท้ายชุดใหม่ที่ไม่รู้ว่าพี่แกนั้นเอามาจากใคร แต่ที่แน่ๆ นอกจากพลังเวทกระดูกและแกสเตอร์บัสเตอร์มันนั้นยังมาพร้อมกับอีกความสามารถใหม่ พลังที่สามารถเอาซากศพของเหล่ามอนสเตอร์ที่ตายไป จากผงธุลีที่ว่างเปล่า มันนั้นได้หลอมรวมขึ้นมากลายเป็นร่างของแอสกอร์และฟาวีที่ได้ถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาให้ต่อสู้กับตัวของผู้เล่น ภายใต้การ combo ต่างๆ ถ้าหากเรายังสามารถกัดฟันและฟื้นต่อสู้มาจนถึงวินาทีสุดท้ายคำอวยพรและคำพูดที่บิดเบี้ยว ในที่สุดตัวของผู้เล่นก็สามารถหลุดพ้นจากขุมนรกที่มีชื่อว่า PS Dust Sans มาได้ แต่ทว่าแทนที่เรื่องราวมันนั้นจะจบลงแต่เพียงเท่านี้ ในวินาทีที่ผู้เล่นนั้นเดินออกมาจากโลก Underground และกำลังจะกลับไปดำเนิน route ใหม่ มันนั้นจะถูกแทรกแซงด้วยฝีมือของแซน ที่ณรอบนี้เขานั้นจะผลักเราลงไปในโลก Underground พร้อมกับเข้าสู่ฉากต่อสู้ เพื่อที่จะทำทุกวิธีทางในการฆ่าเราให้จนได้ แต่ทว่าสุดท้ายทุกสิ่งในเรื่องราวนี้ มันนั้นก็ได้จบลงด้วยข้อความที่ว่าจากนี้ไปทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เกี่ยวข้องกับผู้เล่นอีกต่อไป และผู้เล่นที่ได้เข้ามาจับต้องเหตุการณ์ของไทม์ไลน์นี้ คุณในตอนนี้นะสามารถออกไปได้อย่างปลอดภัยแล้วล่ะ อาจจะตีความได้ว่าตลอดเวลาที่ผู้เล่นนั้นดำเนินเรื่องราวภายในเหตุการณ์ของ SP dusttale เรานั้นจะไม่สามารถหลีกหนีหรือหลุดพ้นจากตัวของแซนได้เลย เนื่องจากทุกฉากต่อสู้แซนนั้นจะเข้ามาแทรกแซงและมีส่วนร่วมอยู่ตลอด จนอาจถึงขั้นที่ว่าทำการสังหารบอสในฉากนั้น และปลอมตัวเป็นบอสตัวนั้นซะเอง ดูจากการที่แซนนำชุดคุณแม่โทเรียมมาใส่ ก็บ่งบอกได้ว่าพี่แกนั้นบ้าคลั่งแบบสุดๆ รวมทั้งอาจจะนิยามได้ว่าเป็นผีร้ายที่ไม่ยอมปล่อยผู้เล่นไปอย่างแน่นอน แต่อย่างน้อยในฉากสุดท้ายเรานั้นก็เห็นว่าดัตแซนคนนี้สามารถถูกฆ่าตายได้ รวมถึงตัวของผู้เล่นก็สามารถหลุดพ้นจากตัวของแซนคนนี้ได้เช่นกัน เพิ่มเติมเล็กน้อยสำหรับแซนคนนี้มันนั้นมีอีกชื่อหนึ่งว่า Necroptosis รวมไปถึงฉากหลังบางอย่างที่อาจจะเกี่ยวข้องกับโบสถ์หรือท้องฟ้า มันนั้นก็อาจจะมี reference มาจาก Analog Horror ที่มีชื่อว่า Angel Gabriel เรื่องเล่าสยองขวัญเจ้านางฟ้าหน้าตาบิดเบี้ยวนี่นั่นเอง แถมถ้าสังเกตดีๆเนี่ยดวงตาของนางฟ้าตัวนี้กับดวงตาของแซนมันก็แอบคล้ายๆกันอยู่ละมั้ง เอาเป็นว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกัน พอดีเห็นธีมไม้กางเขนกับโบสถ์แล้วมันก็ชวนนึกถึงเจ้านางฟ้าตัวนี้ขึ้นมาเหมือนกัน เอาล่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ PS Dust Sans ไว้มีโอกาสสำหรับคลิปหน้าก็อาจจะเป็นเรื่องราวของดรเมกาโล นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง และผู้ที่คอยสังเกตการณ์การมีอยู่ของเหล่าดัสแซนเรียกได้ว่าในตอนแรกที่ตามหาเรื่องราวของเจ้า PS Dust Sans ในตอนแรกก็คิดว่าไม่น่าจะเจออะไรเป็นพิเศษ นอกจากธีมของ Analog Horror แต่กลายเป็นว่าได้ไปเจอตัวละครใหม่ที่ดีไซน์นั้นดูดี แถมให้ความรู้สึกนึกถึงอะไรอัลฟี่เช่นกัน ไว้มีโอกาสก็จะหยิบดรเมกาโลมาเล่าให้ฟังต่อละนะ อย่างน้อยในสัปดาห์นี้ก็ไม่ได้มีงานแข่งอะไรเป็นพิเศษ คงจะอยู่บ้านเล่าเรื่องทั้งวัน หรือไม่ก็อาจจะแบ่งเวลามานั่ง stream เกม fan-made กันต่อ แต่ที่แน่ๆทั้ง Underverse และ Blue Archive อันนี้อยู่ในแผนที่จะทำในสัปดาห์นี้แหละนะ แต่ก็ขอเวลาทำสักหน่อย และเรื่องสุดท้ายในวันอาทิตย์ที่ 22 จะมีงานอีเวนต์คอสเพย์อย่างงาน maruya ครั้งที่ 41 โดยในรอบนี้จะเป็นธีมของ Raid Boss Party สามารถคอสเพย์เป็นบอสในเกมต่างๆ มาเดินเล่นในงานกันได้ละนะ ถ้าแต่งเป็นแซนเองก็น่าจะเข้ากับงานดี เพราะพี่แกเองก็คือหนึ่งในบอสที่น่าจดจำเช่นกันสำหรับงานอีเวนต์นี้จัดที่สยามพารากอนฮอลล์สามารถเดินทางโดยรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีสยาม ส่วนค่าเข้างานก็เริ่มต้นที่ 180 บาท และอย่างสุดท้ายสาเหตุที่โปรโมทงานอีเวนต์นี้แหละนะพอดีว่าเห็นรายชื่อสปอนเซอร์มีมหาลัยศรีปทุมอยู่ด้วย เลยอยากช่วยงานมหาลัยโปรโมทนิดหน่อยละนะ แต่สาเหตุสำคัญก็คือ ผมนั้นอยากจะตามหา art book ของ undertale ภายในงาน maruya นั่นเอง พอดีว่าปีที่แล้วเนี่ย ได้หนังสือ art book fan-made undertale มาจากงาน maruya นั่นแหละ เลยแอบคิดว่างานนี้อาจจะได้เจอ undertale อีกก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นแล้วในฐานะของคนที่ชอบเดินเที่ยวงานอีเวนต์ต่างๆ ถ้าหากใครเดินผ่านหรือจำเสียงได้แล้วล่ะก็สามารถทักพูดคุยกันได้แหละ แต่ไอเราก็ชอบมาเดินงานแบบเงียบๆกับเสพบรรยากาศแหละนะ เอาเป็นว่าพักเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สามารถเลือกว่าจะกดไลค์หรือ Subscribe หรือแม้แต่จะสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกัน สามารถออกพเนจรตามหาเรื่องเล่าใหม่ๆกันได้ โดยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมเอง เอาล่ะ GGWP Good Game Will Play.